GS77 Stealth จาก MSI Gaming Notebook ที่แรงแต่บาง มาพร้อม CPU Core i9 นะครับ Gen 12 แบบ Hybrid การ์ดจอ RTX 3080 Ti หน้าจอ 4K 120 Hz จะเจ๋งแค่ไหน ตามไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG J ณรงค์อิลุนนะครับ และนี่คือโน้ตบุ๊ก Stealth GS77 จาก MSI นะครับ เกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่ขึ้นชื่อลือชามาก ๆ ในเรื่องของความบาง แต่แฝงไว้ด้วยประสิทธิภาพ แฝงไว้ด้วยสเปคที่อัดแน่นมาก ๆ นะครับ เช่นกันกับตัวนี้นะครับ GS77 ในโมเดล 2022 เปิดตัวมาเมื่อต้นปีนะครับ ในที่สุดก็ได้มาลองจับสัมผัสรีวิวกันแล้วนะครับสำหรับ GS77 เนี่ยค่าตัวของเขาบอกก่อนเลยว่าเด็ดดวงมากๆนะครับ สมกับสเปคมาก ค่าตัวหลักแสนครับ บางตัวนี่แสนกลางๆ แสนปลายๆกันเลยทีเดียวนะฮะทำไมมันถึงราคาสูง แน่นอนครับ มันอัดแน่นด้วยประสิทธิภาพ อัดแน่นด้วยสเปค และการออกแบบดีไซน์ที่เหนือกว่านะครับ เริ่มกันตั้งแต่ CPU กันเลยนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้มาพร้อมกับ CPU Intel Core i9 หรือ Core i9 ในรหัสรุ่น 12900H นะครับสำหรับเจ้า CPU ตัวนี้ก็จะเป็น CPU แบบ Hybrid นะฮะเป็น CPU เทคโนโลยีใหม่ของทาง Intel มาพร้อมกับ Performance Core นะฮะอยู่ที่ 6 Performance Core มี E-Core หรือ Efficiency Core นะครับอยู่ที่ 8 Core รวมกันนะครับ 14 Core 20 Thread นะฮะช่วยกันประมวลผลได้เป็นอย่างดี มีตัว Thread Director คอยแจกจ่ายงานนะครับบน Windows 11 นี่ต้องบอกว่าใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นการสตรีมมิ่งไปพร้อมกับการเล่นเกมไปได้อย่างชิลๆแม้จะเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้เป็นต้นนะครับ ในฝั่งของตัวแรมใส่มาแบบจุกๆ เต็ม max เต็มข้อเลยนะครับเขาให้แรมมาถึง 64 กิกะไบต์สูงสุดของเครื่องที่จะรับได้เลยนะ เป็นแรมแบบ DDR5 ด้วยได้ในเรื่องของ speed ได้ในเรื่องของ bandwidth ในการใช้งานได้อย่างรวดเร็วปุ๊ดปั๊ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทำงานนะครับ ได้ในทุกมิติเลย ในฝั่งของตัว SSD หรือ Storage นะครับ โหดมาก เขาใส่ SSD ในรูปแบบ PCIe Gen 4 มาให้นะครับของ Samsung นั้นในตัวนี้ ความจุ2 TB และที่สำคัญความเร็วของเขาในระดับ 7,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีเลยนะฮะ ถือว่าแรงและเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลไม่ว่าจะเป็นไฟล์หนังไฟล์เกม หรือไฟล์ในระดับ UHD หรือ Ultra HD 4K ได้สบายๆนะครับ การ์ดจอครับ ใส่การ์ดจอของ GeForce นะครับในรุ่น RTX 3080 Ti ตัวท็อปสุดอีกเช่นเคยนะครับ มาพร้อมแรมนะครับ GDDR6 นะฮะ 16 GB เต็มข้อมากๆนะครับ สเปค perfect มากๆ เช่นกันกับตัวหน้าจอครับ หน้าจอของเขาที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ สีสันสวยสดงดงามมากๆนะครับ เป็นหน้าจอขนาด 17 นิ้ว และนะฮะเป็นหน้าจอที่ขอบเขตสีถือว่าเด็ดมาก ตัวนี้มีขอบเขตสีตามมาตรฐาน Adobe RGB นะครับ อยู่ที่ 100%ดังนั้นคุณใช้งานในเรื่องของสิ่งพิมพ์ได้ คุณใช้งานในเรื่องของการทำ artwork การทำกราฟิก การทำตัดต่อได้แบบสบายๆเลยนะครับ และเป็นหน้าจอแบบด้านด้วยนะครับ Panel IPS ความละเอียดคือ 4K 120 Hz นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีในรุ่นที่เป็นตัว 240 Hz ในแบบ 2K หรือ Quad HD ด้วยนะครับ ด้านบนนะครับมีกล้องเว็บแคมที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นเว็บแคมแบบ IR Camera รองรับกับตัว Windows Hello นะครับ ก็คือจะใช้ในเรื่องของความปลอดภัยได้ และนะครับวิดีโอแชทได้สบายๆเลย เพราะตัวกล้องเว็บแคมของเขานะฮะเป็นกล้องเว็บแคมแบบ 1080 30 นะครับ ไม่ใช่เว็บแคมธรรมดาธรรมดานะฮะนี่คือเว็บแคมคุณภาพสูงทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากนี้ไล่ลงมาก็จะเป็นตัวบานพับนะครับ ซึ่งปรับปรุงมาได้เป็นอย่างดีมากๆ เพราะใส่บานพับมาในช่วงแกนกลางของตัวเครื่องเลยนะครับ วัสดุเป็น zinc alloy นะครับ เสริมแกร่งเสริมความทนทาน คุณเปิดคุณปิดแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องของความทนทานของบานพับหายห่วงแน่นอนนะครับ ในฝั่งของ body วัสดุเป็นโลหะสีแบบดำทะมึนมาแบบนี้ ดูมีความน่าค้นหาแต่ตัดด้วยแสงของตัวแป้นพิมพ์นะครับ แสงของแป้นพิมพ์เป็น Per Key RGB ทุกปุ่มนะครับสามารถปรับสีไฟได้ Individual หมายความว่าแยกได้เลยนะครับ คุณจะปรับเลข 1 เป็นสีแดง คุณจะปรับเลข 2 เป็นสีฟ้า คุณจะปรับเลข 3 เป็นสีชมพูก็สุดแล้วแต่คุณทำได้เลยนะครับ ตัวแป้นพิมพ์จะมี sizing ที่ใหญ่กว่า เป็นแป้นพิมพ์นะครับที่ collaboration หรือว่าร่วมมือกันกับทาง Steel Series ทำให้แป้นพิมพ์นะฮะมีในเรื่องของการกดที่มันนะครับแป้นพิมพ์ไซส์ใหญ่นะครับ แต่แอบเสียดายนิดนึงนะฮะตรงที่แป้นพิมพ์เนี่ยมีตัวเลขมาให้ก็จริงนะฮะแต่ไซส์ของแป้นพิมพ์ตัวเลขทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะมันน่าจะทำไซส์ได้ค่อนข้างใหญ่กว่านี้หน่อยนะ รวมถึงปุ่มลูกศรด้วยไม่จุใจเท่าไหร่นักนะครับ อันนี้แอบเสียดายเพราะว่าโน้ตบุ๊กเขาเป็นโน้ตบุ๊กขนาด 17 นิ้วนะ น่าจะทำไซส์มาได้ใหญ่หน่อยนะครับ ด้านบนเองก็จะเป็นคีย์ลัดนะครับ ซึ่งสามารถปรับแต่งได้โดยการกดฟังก์ชันนะครับ ข้อดีของเขาคือกดฟังก์ชันปุ๊บ จะมีไฟแสดงสถานะนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงบริเวณปุ่ม F นะครับ เป็นคีย์ลัดต่างๆ เด้งขึ้นมาเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มลดเสียง ไม่ว่าจะเป็น mute ไมค์ไม่ว่าจะเป็นปรับโหมดนะครับ อย่างตัวนี้ครับ อันนี้น่าสนใจทีเดียว เป็นการปรับโหมดการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับโหมดแบบ AI Performance นะครับ Balance Silent นะครับ หรือ Battery Saving ปรับได้เลยโดยการกดฟังก์ชันแล้วก็กด F7 นะครับ อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะฮะ มีการปรับเรื่องของแสงหน้าจอปรับคีย์บอร์ดนะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมาย อันนี้ถือว่าเด็ดในเรื่องของคีย์ลัดนะครับ แล้วก็ตัว touchpad นะครับ เป็นแบบชิ้นใหญ่มากๆเลย อยู่ตรงกลางเครื่องแบบนี้เลยนะครับ sizing ถือว่าใหญ่มากนะฮะ แล้วก็จะมาพร้อมกับการใช้งานแบบ Gesture Control Pinch Zoom In Zoom Out ได้นะครับ เป็นแบบซ่อนปุ่มตามสไตล์ของโน้ตบุ๊กสมัยใหม่นะครับ ถ้าเป็นยุคก่อน MSI เขาจะเป็นแบบปุ่มลอยออกมาเลยนะครับ แต่ตอนนี้ซ่อนปุ่มแล้วตามสมัยนิยมนั่นเองนะครับ ฝั่งด้านนี้เป็น Fingerprint Scanner เสริมความปลอดภัยมาในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะมีในฝั่งของตัวลำโพงนะครับ นี่ด้านนี้ คือต้องบอกว่าลำโพงพี่แกโหดมาก เขาใช้ลำโพงขึ้นชื่อของ MSI นะครับ ในระบบเสียงชื่อว่า Dyna Audio เป็นลำโพง 6 ตัวอยู่ด้านใน แบ่งเป็นลำโพงแบบปกติ 2 ตัวและลำโพงแบบวูฟเฟอร์นะครับ 4 ตัวเสียงกระหึ่มสุดๆนะครับ เสียงคือบอกได้เลยว่ากระหึ่มจุใจแน่นอนนะครับ รวมไปถึงนะเขายังมีในฝั่งของนี่เลยสติกเกอร์ตรงนี้มานะครับ เป็นสติกเกอร์ Core i9 นะครับ บวกกับตัว RTX นะครับ เป็น GeForce RTX ตรงนี้นี่ตรงนี้แปะมาไว้นะครับ แล้วก็จะมีในฝั่งของฟังก์ชันและฟีเจอร์ต่างๆ เช่นนี่เลยเป็น Wi-Fi 6E แล้วนะครับ การระบายความร้อนในตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ใช้การระบายความร้อนที่มีชื่อว่า Cooler Boost 5 นะครับ เป็นมาตรฐานของ MSI ที่ต่อเนื่องยาวนานมาตั้งแต่โอ้โหหลายปีแล้วนะครับ จะเน้นในเรื่องของจำนวน heat pipe จะเน้นในเรื่องของจำนวนพัดลมนะฮะที่ระบายความร้อนได้แบบอัดแน่นตามสไตล์ของ MSI นะครับ บนแบตเตอรี่นะครับใส่มาให้แบบ 99.9 วัตต์อาวนะครับ แบตเตอรี่อึดแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ speaker นี้เลยที่เขาบอกไว้เป็น 6 ตัวอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ รองรับ Thunderbolt นะครับ และต่อจอแยกได้สูงสุด 3 จอ รวมจอตัวนี้เป็น 4 จอแบบจุกๆกันเลยทีเดียวล่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดีไซน์กันโอ้โหเมื่อกี้พูดถึงฟังก์ชันฟีเจอร์ไปแน่นมากๆนะครับ ดีไซน์ของโน้ตบุ๊กกันบ้างนะครับ สำหรับดีไซน์ด้านหลังมีความแบบโดดเด่นทันสมัยและโมเดิร์นมากนะครับ เส้นสายดูเรียบหรูมีโลโก้มังกรอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็วัสดุโลหะแข็งแกร่งนะครับ ด้านล่างก็จะมีความโค้งที่เป็นรูปแบบใหม่นะครับ ไม่เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ที่เป็นในลักษณะเหลี่ยม ตัวนี้ดูมีความโค้งมีมิติอะไรที่มากกว่านะครับ ด้านหลังของตัวโน้ตบุ๊กนะครับก็จะเป็นนี่เลย ที่อยู่ของตัวชุดระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้เป็นคล้ายๆกับตาข่ายเลยนะ เจาะทุกรูไว้หมดเลย นี่ฮะพัดลมก็จะดูดเข้าไปข้างใน แล้วก็เป่าไล่ลมร้อนออกบริเวณด้านหลังและด้านข้างนะครับ การขันน็อตเพื่อการอัปเกรดก็จะอยู่ตรงมุมต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้เช่นตัว SSD ใส่เพิ่มได้นะครับ ส่วนของ RAM ค่าตัวอื่นๆเนี่ยที่เป็นโมเดลรองก็จะอัพ RAM เพิ่มได้แต่ตัวนี้ใส่มาให้เต็มข้อแล้วนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมียางรองนะครับเพิ่มความสูงของตัวเครื่องสติกเกอร์ Rebel นะครับแล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้ตัวที่ส่งรีวิวมาถูกแกะมาแล้วด้วยนะครับนี่แบบนี้เลยนะแล้วก็นี่คือลำโพงนะครับอยู่ด้านล่างด้วยยิงสะท้อนลงพื้นเข้าหาผู้ฟังเพิ่มเติมกันตรงนี้ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีในเรื่องของช่องลมระบายความร้อนแบบนี้นะครับสองฝั่ง มีพอร์ตเชื่อมต่ออยู่ด้วยกันอีก2พอร์ตนะครับประกอบไปด้วย LAN นะครับซึ่งเป็น LAN แบบ 2.5G นะครับ HDMI นะฮะและจะมีตรงนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับตัวนี้เขาจะให้อะแดปเตอร์มาแบบ 250 วัตต์ ในฝั่งซ้ายมือนะครับจะประกอบไปด้วย สวิตช์เปิดปิดนี่ครับตัวนี้สำหรับกล้องเว็บแคมนะครับแบบ manual ได้เลยตรงนี้เพื่อป้องกันนะครับในเรื่องของภาพหลุดอะไรแบบนี้นะ รวมถึงมี Audio Combo นะครับมี USB ที่เป็น Super Speed อีก 2 พอร์ตตรงนี้นะครับมีในฝั่งของช่องระบายลมนะครับระบายความร้อนอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านขวามือนะครับน่าสนใจมากๆเพราะว่ามีทั้ง Thunderbolt นะครับในฝั่งนี้นี่ Thunderbolt 4 มีในฝั่งของ USB-C นะครับที่เป็น Display Port ด้วยดังนั้นครับต่อจอ 1 จอ 2 จอ และด้านหลังอีกเป็น 3 จอได้สบายๆเลยมี SD card reader ไซส์ใหญ่ด้วยอันนี้น่าสนใจมากสำหรับสายกล้องนะครับหรือสายคอนเทนต์ตัดต่อวิดีโอต่างๆตัวนี้ยกไป on-site หน้างานได้เลยนะครับน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับผมลองชั่งแล้วอยู่ที่ 2.9 กิโลกรัมต้องเรียกว่า เป็น MSI ใน Stealth Series ที่ค่อนข้างหนักนะเพราะปกติ Stealth Series นอกจากความบางที่เขามีแล้วเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับแต่ตัวนี้ด้วยความที่เขาใส่สเปคมาเต็มพิกัดแบบนี้ก็ไม่แปลกใจนะฮะที่โอ้โหน้ำหนักก็จะปาไปถึง 2.9 กิโลกรัมอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมนะครับของดีไซน์นะฮะ MSI GS77 นะครับในซีรีส์ Stealth นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานดูในเรื่องของการอัปเกรดกันแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับตามไปดูกันต่อได้เลยครับ มาดูการอัปเกรด GS 77 กันบ้างนะครับของปี 2022 นะครับง่ายๆเลยคือขันสกรูน็อตออกมานะครับ ไม่ว่าเป็นตรงกลางหรือว่าขอบข้างๆนะครับแล้วก็ค่อยๆแงะออกมานะครับสำหรับตัวฝาหลังซึ่งฝาหลังเป็นโลหะนะครับตัวนี้นี่แบบนี้เลย การเจาะรูนี่ผมชอบมากเลยนะครับรูระบายความร้อนเจาะไว้ค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งสบายเลยนะครับ ด้านบนก็จะเจอกับตัวชุดระบายความร้อน Cooler Boost 5 นะครับที่ใส่มาให้ในตัว โน้ตบุ๊กครับพัดลม sizing ค่อนข้างใหญ่นะครับมี heat pipe นะครับทั้งหมดอยู่ด้วยกัน จำนวน 5 เส้นนะครับพาดผ่าน การระบายความร้อนแบ่งโซนนะครับเป็น 2 โซนนั่นเองทั้ง CPU แล้วก็การ์ดจอนะครับรวมถึงด้านล่างเป็นแบตเตอรี่นะครับขนาด 6,000 กว่ามิลลิแอมเลยนะครับพร้อมกันนั้นมี SSD ที่ใส่อยู่ในเครื่องแล้ว 1 ตัวนะครับสามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ตัวนะครับ ของเดิมเขาใส่มาให้เป็น2 TB ของ Samsung เนาะ อีกตัวหนึ่งก็ใส่เป็น PCIe Gen 4 ได้เช่นกัน ฝั่งของ RAM นะครับจะเป็น RAM แบบ Dual Channel อยู่ด้านในตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ต้องอัปเกรดเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าใส่มาให้เต็มข้อแล้วนะครับ 64 GB อยู่แล้วนะครับ ด้านนี้เป็นตัวการ์ด Wi-Fi นะครับเป็นตัว 6E นั่นเองพร้อมกับรองรับ Bluetooth ในตัวด้วยลำโพงเสียงสเตอริโออยู่ด้านล่างตรงนี้และมีวูฟเฟอร์นะครับอีก 4 ตัวด้วยกันอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับนี่คือภาพรวมของตัวการอัปเกรดนะครับของเจ้า GS77 ซึ่งถ้าดู Layout แล้วทำได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับในส่วนของการวาง Layout ถ้าสังเกตกันดูดีๆนะครับจะเห็นว่าความสูงของตัวฝาหลังไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับถึงแม้จะมีชุดระบายความร้อนที่ค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างอยู่นะครับแต่ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของ flow นะครับที่อาจจะทำได้ไม่ดีมากนักนะครับนี่ก็คือในส่วนของการอัปเกรดนะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวเครื่องบางและเบามากๆนะครับ ก็อาจจะเป็น เหตุผลหนึ่งนะครับที่เป็นข้อจำกัดในเรื่องของการระบายความร้อนของเจ้า GS77 ตัวนี้นั่นเองนะครับ
I've seen your
ประสิทธิภาพของเจ้า GS 77 Stealth Series ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย แรงมากจริงๆนะครับ CPU i9 Hybrid นะฮะ stream ไปเล่นเกมไปสบาย ตัดต่อวิดีโอไปทำงานอื่นๆไปได้สบายนะครับ แรมใส่มาให้ 64 GB DDR5 โคตรโหดเลย การ์ดจอ 3080 Ti นอกเหนือจากเล่นเกมแล้ว ช่วยงานอื่นๆได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานในรูปแบบ Adobe งานในเรื่องของการเขียนแบบงานในเรื่องของโมเดล ตัวนี้ช่วยได้เพราะว่า CUDA Core เขาเยอะนะครับ เช่นกันกับตัวแบตเตอรี่ก็อึดมากๆเลย หน้าจอ 4K 120 Hz ค่าสีตรงมากๆ ใครที่อยากจะได้โน้ตบุ๊กสายสุดสักตัวหนึ่ง เอาไปใช้งานนอกสถานที่ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ แต่มันติดอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ มันคือในเรื่องของน้ำหนักนะฮะ ถึงแม้โอเคเราเข้าใจกันว่าโน้ตบุ๊กมันเป็นโน้ตบุ๊ก 17 นิ้วก็จริง แต่นี่มันคือ Stealth Series นะครับ ถ้าในมุมมองผมนะ เขาน่าจะทำน้ำหนักได้ น้อยลงกว่านี้อีกนิดหนึ่งอาจจะเป็นสัก 2.6 กิโลก็กำลังสวยนะครับแต่พอมันเป็น 2.9 แล้วรวมกับอะแดปเตอร์ของเขาอีกนะครับนี่ฮะอะแดปเตอร์ของเขานี่เลยรวมกับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้แล้วนะครับก็อาจจะค่อนข้างหนักหน่อยนะฮะบางทีถ้าเดินทางโดยรถสาธารณะถ้า ไม่ใช้กระเป๋านะครับผมว่ามีปวดหลังแน่นอนแต่ไม่ต้องห่วงตรงนี้ MSI เขาเตรียมไว้แล้วเพราะว่าเขามีกระเป๋าซีรีส์ใหม่แถมมาให้ด้วยนะครับนี่ฮะ ดังนั้นนะครับแนะนำว่า ให้คุณใช้กับกระเป๋าคู่กันนะครับมันก็จะผ่อนน้ำหนักของตัวโน้ตบุ๊กกระจายน้ำหนักได้ทำให้ลดอาการปวดหลังลงไปได้นะครับนี่มีกระเป๋าแถมให้ด้วยเข้าชุดกันเลยนะครับใครที่สนใจแนะนำไปลองจับลองสัมผัสตัวจริงดูกันก่อนนะครับว่าคุณชอบตัวนี้หรือเปล่านะฮะราคาแสนกว่าบาทไปลองจับตัวจริงกันเถอะนะครับแล้วค่อยตัดสินใจหน้างานกันเนาะนี่คือ MSI Stealth GS77 นะครับโน้ตบุ๊กที่เรียกว่าไม่ใช่โน้ตบุ๊กเกมมิ่งแล้วล่ะเป็นโน้ตบุ๊กที่ all purpose มากๆสามารถทำงานได้สามารถเล่นเกมได้ทำได้ทุกอย่างจริงๆในเครื่องเดียวหน้าจอกำลังดีนะครับ นี่แหละครับขอบคุณ MSI กันด้วยนะฮะสำหรับการเอื้อเฟื้อโน้ตบุ๊กมาให้ได้ลองกันในวันนี้ใครที่สนใจนะครับไปจัดหากันได้หรือใครที่มีคำถามข้อสงสัยพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวบิ๊กจะมาช่วยตอบให้นะครับนี่คือตัวแรงที่สุดตั้งแต่ได้จับมาในปี 2022 เลยสำหรับ Stealth ตัวนี้นะครับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ